คลิปนี้เราจะมาจัดอันดับบริษัท ยี่ห้อยีนยอดนิยมนะครับ ระดับโลกนะครับ ว่าเขานิยมอะไรบ้างกับพี่กิติศักดิ์เขาครอง
เข้าครองครับ
ผู้ครอบครองยีนตัวเป็น หลักสิบล้านหลายตัวนะครับ แล้วมีโครงการที่จะทำเป็นพิพิธภัณฑ์ ภายใน2 ปีนี้พี่กิติศักดิ์กำลังจะตอนนี้กำลังถมดินอยู่ดำเนินการก่อสร้างอยู่นะครับ ภายใน2 ปีน่าจะเสร็จนะครับ ก่อนที่จะเสร็จเกิดเป็นพิพิธภัณฑ์ เรามาคุยเรียกน้ำจิ้มกันก่อนว่า ไอ้กางเกงยีนเนี่ยครับ มันมีที่นิยมอันดับต้นๆของโลกมีกี่ยี่ห้อ เมืองไทยเนี่ยทำไมนิยมแค่ 3-4 ยี่ห้อ แต่ต่างประเทศเขาอาจจะมีหลายยี่ห้อที่เราไม่รู้จักแต่เป็นที่นิยมนะครับ พี่กิติศักดิ์ครับ อันดับหนึ่งของในขวัญใจของคนไทยเลยครับ มีอะไรบ้างครับ
ครับมีรีวายครับนี่ครับรีวายนี่ครับ รีวายนี่เป็นขวัญใจของคนไทยที่คน เสพกางเกงยีนนะครับในยุคนั้นนะครับ
ครับ
อายุผมเกิดดีกว่าครับ
ครับผม
ผมเกิดในปีพ.ศ. 2514 นะครับ
ครับผม
14 นะครับก็ตอนนี้ก็ 49 ปีย่าง 50 ปีนะครับ
ครับ
ผมเกิดมาเมื่อแล้วก็มาได้พอมีอายุ 7-8 ขวบ 9 ขวบ 10 ถึงมา16 ปีนะครับ
ครับ
ยุคนั้นนะครับ คนนิยมเกงยีนรีวายมากนะครับมากเลยนะครับมากเลยนะครับเป็นรีวาย501นะครับพวก 501นะยุคนี้ก็จะประมาณยุคบนพวกนี้นะครับนี่ครับเดี๋ยวหยิบให้ดูครับนี่ครับยุคนี้501เนี่ยพวกริมแดงนี่ครับพวกริมแดงนี่ครับเนี่ยพวกริมแดงพวกซิงเกิลพวกนี้ครับนี่ครับตระกูลพวกนี้
ครับ
นะครับที่มีริมแดงนะครับนี่ครับเป็นรีวาย501ริมแดงนะครับเนี่ยริมแดงนะครับพวกนี้ผลิตปี1980
อ่า
81 82 83 84นะครับ
ครับ
แล้วก็มีเป็นพวก น้องริมแดงนะครับเป็นแล้วก็มีกระดุมก้านดำอะไรพวกนี้ครับ
ครับผม
พวกนี้ก็คือคนไทยนิยมมากนะครับพวกก้านดำพวกแซกดำนะครับเนี่ยมีแซกดำอย่างนี้ครับเนี่ยมีแซกดำนะครับ
ก้านดำแซกดำเป็นที่นิยมของคนไทย
นี่ นิยมแล้วก็ริมแดงนะครับตอนที่ผมอันนี้คุยถึงยุคของผมนะครับ
คือ ครับผม
คือมีพวกริมแดงก็คือมีริมแดง501ริมแดง
ครับผม
แล้วก็มีรุ่นแซกดำนะครับ
ครับผม
แซกดำนะครับแล้วพวกนี้เขาจะมีป้าย story ป้ายเล็กๆนะครับเขาครับป้ายนิดเดียวนะครับนี่ครับจะมีป้ายวิธีการดูนะครับ
ครับ
ป้ายเขามีแค่นี้เองครับสมัยก่อนนี้เริ่มใช้ป้ายแล้วนะครับ
ป้ายบ
ป้ายบอก
อกว่ารายละเอียดของตัวนี้
ละเอียดบอก story บอกปีคศอะไรพวกนี้ครับ
ครับผม
จะบอกปีคศวันปีผลิตนะครับจะบอกนะครับคือพวกนี้ใช้กระดุมเงินนะครับเรียกกระดุมเงินกระดุมเงินกันนะครับ
ครับผม ครับผม
แล้วก็จะมีแซกดำนะครับพวกแซกดำริมแดงแซกดำ
ครับ
แล้วก็จะมีพวกก้านดำนะครับ
ครับผม
ต่อมาพวกเนี่ยพวกก้านดำนะครับ เนี่ยพวกก้านดำนะครับพวกก้านดำก็คือจะมีก้านดำนะครับเดี๋ยวก้านดำให้ดูนะครับ
ครับ
ครับ
ก้านดำคือก้านกระดุมนะครับ
ก้านกระดุมนะครับก้านกระดุมนะครับคือก้านดำนะครับ
ครับ
นี่ครับก้านดำครับเป็นป้ายสีออกแบบนี้ครับจะไม่เหมือนกันเพราะนายรีวายบริษัทรีวายเขามีการพัฒนารีวายครับคือกลัวลอกเลียนแบบครับเขาจะมีเปลี่ยนนู่นเปลี่ยนนี่ทุกอย่างเปลี่ยนทุกอย่างครับทุกรุ่นทุกปีนะครับเปลี่ยนกันหมด
ทุกรุ่นที่ผลิตออกมาใหม่
ทุกรีมาครับคือ
จะมีการพัฒนา
พัฒนาเปลี่ยนทุกอย่างครับเปลี่ยนแม้แต่หูอะไรครับเปลี่ยนการเย็บตรงไม่ตรงแม้ตั้งแต่แรกลงมาครับตรงไม่ตรงแล้วก็ต่อมาเรื่อยๆนะครับแม้ก็ต้องมามีป้าย R ครับทำไมกางเกงบางคนเห็นป้าย R มี R ตัวเดียวไหมครับเนี่ย R ตัวเดียวนะครับเขาเกิดจาก R การผลิตนะครับผลิตผ้านะครับคือการสั่งผลิตคือ12โหล114 144ตัวนะครับเขาจะมี R ไว้ขั้นกันนับแยกนะครับนี่ครับ R เกิดจากตรงนั้นนะครับ
ก็คือ R เนี่ยไม่มีทุกตัวนะครับ
ครับไม่มีตัวครับคือ
ก็คือสมมติผลิตได้100ตัวมี R 1ตัว
ตัวครับเหมือนพระสมเด็จมีพระคะแนนนะครับ
นี่ คะแนนนี่ยีนคะแนน
เหมือนกัน ยิงคะแนนครับเหมือนกันนะครับ
ยีนคะแนนถ้ามีตัว
ครับ
R ถึงแพง
ครับเพราะทีนี้คนจริงราคาไม่แพงหรอกครับแต่ทีนี้คนที่รักสะสมมันเพราะมันหายากอ่ะเดี๋ยวเขา สั่ง12โหลมี114 10ตัวแต่มันมีตัวเดียวไง
ที่มี R
มี R คือการนับตอนเวลานับเขาจะวางเข้ามาอย่างนี้ครับแล้วนับต่อไปแล้วก็พอครบอีก144ตัวก็มีอีก
ก็เอาตัว R ใส่ไปตัวหนึ่ง
R หนึ่งตัวครับมาถึง
เฮ้ยเดี๋ยวนี้เวลาคนทำมี R ทุกตัวไหม
พอคนไทยมานิยมกันนะครับคนที่นิยมมันก็ของปลอมก็ใส่ R เต็มไปหมดเลยครับ
<laughs> คือของปอเมื่อมีตัว R ปุ๊บก็ใส่คนนิยมใส่ตัว
ครับ
R เลย
ครับครับคือคนนิยมแล้วต่อมาก็เป็นกางเกงเป็นก้านดำนะครับก้านดำนะครับ
อันนี้นะครับในกลุ่มของรีวายนะครับ
นี่ ครับและก้านดำนะครับก้านดำคือไม่มีอะไรครับคือเขาผลิตมายุคนั้นนะครับคือต้องการให้
ที่
แกะลื่นให้มันถอดลื่นง่ายคือว่าคุณปวดฉี่ครับก็จะดึงพืชเลยครับจะลื่นออกมาง่ายครับนี่ครับก้านดำครับก้านดำนะครับ
ครับผม ครับผม ครับ
ก้านดำนะครับก้านดำคือพวกนี้ก็คือพวกนี้จะผลิตมาในยุคปี1988 89ครับพวกนี้89ครับเป็นก้านดำถึง1990นะครับพวกนี้ครับนะครับเป็นพวกก้านดำนะครับ
ครับ ครับ รีวายเนี่ยทำไมได้รับความนิยมในบ้านเราสูงสุด
เพราะว่าหนึ่ง มันมีความนิยมมาตั้งแต่ ปี 1970 มาลงมาครับ1970 แล้วก็ลงมาเรื่อยๆอันนี้คือนักศึกษานักเรียนการแต่งตัวในยุคนั้นนะครับเขา จะเสพของต่างประเทศมากในยุคนั้นนะครับเสพ
ในยุคนั้นนะครับ
นะครับเสพแล้วก็
ช่วงหนึ่งนะครับต้องยอมรับนะครับว่ากางเกงยีนจำนำได้
ครับ จำนำได้แล้วครับแล้วคนก็เสพภาค คนต่างประเทศมากนะครับอะไร
ครับผม
ใครพูดแม้แต่พูดภาษาคนไปเที่ยวไปอยู่ต่างประเทศกลับมาพูดภาษาได้นี่ก็ถือว่า
เจ๋งเลย
โอ้เจ๋งเลยคนนี้จะเอียงหูฟังอะไรอย่างคนบางคนมาต่างจังหวัดเนี่ย ไม่ใช่รวยนะครับไปเช่ารถแต่งตัวดีๆมาต่างจังหวัดมาพูดคนต่างจังหวัดคนต่างจังหวัดเขาเชื่อเลยนะครับเชื่อมากในสมัยนั้นนะครับ
เชื่อมากเลย
เชื่อมากเลยครับก็เหมือนยิ่งคนยิ่งใส่กางเกงรีวายอะไรพวกเนี้ยโอ้คนนี้ต้องมีตังค์นะมีฐานะนะครับมันเป็นค่านิยมของในยุคนั้นนะครับเป็นค่านิยมในยุคนั้นนะครับ
ครับโอเค จากรีวายเป็นยี่ห้ออะไรครับ
จากรีวาย เป็นลีครับลีนะครับลีครับ
คืออันนี้ของประเทศไทยหรือของโลกเลย
อเมริกาครับอเมริกา
ไม่ใช่ระดับความนิยมเนี่ยก็คืออันดับหนึ่งก็คือโลก
ของโลกนะครับ
คือ
ครับ
อยาก รีวายก่อนและเป็นรี
ครับ ลีนะครับ
บ้านเราก็เป็นรีเหมือนกัน
ลีครับคือเพราะก่อนเขานำเข้ามา3ยี่ห้อที่ว่านิยมที่สุดนะครับ
ก็คือรี
ลีนะครับแต่ตัวนี้เป็นพิเศษนะครับเป็นพิเศษนะครับเป็นลีช่างนะครับนี่ครับลี
คือ ทำไมรีช่างคือ
คือเป็นกางเกงที่มีค่าครับตัวนี้ครับ
ยังไง
นี่คือหลักแสนนะครับ
โอ้ตัวนี้หลักแสนเลยเหรอ
หลักแสนนะครับ แล้วก็เป็นลีและหลายๆรุ่นลงมาเรื่อยๆนะครับมีหลายรุ่นครับแล้วแต่ผลิตเป็นรีวายครับเหมือนกันครับเขาผลิตกันเปลี่ยนรุ่นเปลี่ยนแบบมาเรื่อยๆ
ไอ้รีวายเกิดรีเกิดหลังรีวายนานไหม
ก็ไม่หนีกันครับพวกนี้ไม่หนีกันครับไม่หนีกันครับ
ไม่หนีกันมีหัว่มีคนนี้เป็นหัวการค้าเหมือนกัน
แต ว่า เหมือนกันค้าครับ
คนอื่นทำดีบ้างลองทำบ้าง
ครับ แล้วก็ลีเนี่ยเขานำเข้ามาขายก่อนรีวายนะครับ
มีคนนำเข้ามาก่อนเมืองไทย
ก่อนนะครับแต่ไม่ประสบความสำเร็จสู้รีวายไม่ได้ครับ
ไม่ประสบการณ์สำเร็จในการตลาด
ครับ ครับตลาด
ในยุคนั้นนะครับ
นะครับที่นั้นแล้วก็มีเนี่ยลีนะครับเห็นไหมผมจะต้องการให้ดูคือลีแปลกๆเป็นอย่างนี้นะครับ
ที่แปลกๆคือ
สมมติผู้ท่านเคยเห็นแต่ว่า แปลกๆคือมีเป๊กเป้ามีกระดุมโดนัทนะครับมีกระดุมโดนัทนะครับ
ครับผม
กระดุมโดนัทแล้วก็เดี๋ยวป้าย
เฮ้ย ลีไม่ใช่กระดุมไม่ใช่กระดุมเหมือนรีวาย
มีครับมีครับมีกับซิปครับถ้ากระดุมเก่ากว่านี้อีก
ถ้ากระดุมเก่าวันนี้นะครับ
ครับมีครับอยู่มีหมดในบ้านมีครบหมดครับเราหยิบ
นี่ไอ้ที่มานี้มาเป็นส่วนหนึ่งของการจัดอันดับให้ดูนะครับ
แค่นี้ ครับ นะครับจัดอันดับให้ดูนี่นี่ตัวนี้ครับกระดุมนะครับเนี่ยน่าจะใช่นะครับนี่
ลีกระดุม
นี่ครับกระดุมโดนัทนี่ครับนี่ครับนี่ครับที่สงครามโลกนะครับพวกนี้
เนี่ย นี่ตัวอายุ100 ปี
ครับสงครามโลกในกระดุมโดนัทนี่ครับ
กระดุมโดนัทนะครับ
โดนัทครับอายุ100 ปีครับพวกนี้ครับ
ตัว
นี่ครับ
นี้เท่าไหร่เนี่ยพี่
ก็โอ้โห ก็จะตอบยังไงครับ
ครับ
เพราะอายุปันนั้นนะครับแล้วผ้ามันไม่ใช่หินไม่ใช่เหล็กนะครับมันมีการย่อยสลายได้นะครับแต่มันอยู่ได้ขนาดนี้ก็ประมูลราคา
ครับ
แล้วแต่จะตั้งกันแหละครับตอนนี้
ครับผม
นะครับมันไม่ใช่หินไม่ใช่นี้ครับ
จาก
นี่ครับลีนะครับกระดุมโดนัท
ลีมาผลิตใน
อเมริกาครับ
รัฐไหน
ในอเมริกาครับอเมริกาครับอันนี้เราก็มาเราก็คือเขาตีว่าอเมริกาเลยครับแต่เราต้องเข้าไปเจาะอีกครับเราจะเจาะตรงนี้ไม่ได้เราแค่
ในอเมริกา เดี๋ยวเราคุยกันคร่าวๆก่อนโอเค
3 นะครับ เพราะนี้มาเร็วด่วนมันตั้งไม่ตั้งนะครับ
จากลีก็เป็นแรงเลอร์
Wrangler ครับนี่ Wrangler ยุคเก่าๆครับจะเป็น Wrangler Bluebell นะครับตัวนี้เป็นเกงเด็กนะครับ Bluebell นะครับไม่ได้ใช้เลยนะครับ
ไม่ได้ใช้
ไม่ได้ใช้ครับเก็บมาอย่างดีครับ
ตัวนี้เท่าไหร่
ตัวนี้สภาพอย่างนี้ก็เป็นแสนครับเพราะทำไมเป็นแพงเป็นแสนครับเพราะว่ามันมีกระดุมครับ
อ๋อรุ่นนี้เป็นรุ่นกระดุม
Wrangler กระดุมครับ
แรงเลอร์กระดุม
Wrangler กระดุมครับกระดุมครับ Bluebell ครับปี 1970 นะครับ
1970
สงครามโลกครั้งที่สองครับ
สงครามโลกครั้งที่สองครับตัวนี้
ก็จะข้างในจะเป็นอย่างนี้ครับเขียนว่า Bluebell USA นะครับแล้วก็ตอกนะครับตอกผ้าการันตีผ้าด้วยนะครับ การันตีว่าผ้า Sunflight นะครับ Sunflight USA นะครับคือการันตี
ตอกการินผ้าด้วย
ก็ต้องไปผ้าผืนผ้าที่ว่ายอดเยี่ยมนะครับต้องไปผ่านตานี่ครับเหมือนทองโต๊ะกังครับ
อ๋อ
ถ้าไม่ผ่านอันนี้ทุกแบรนด์ทุกยี่ห้อถ้าไม่มีผ่านก็ว่าสันเป็นแต่เสื้อผ้าเสื้ออะไรทุกอย่างโบราณ
อันนี้สถาบันรับรองผ้า
สถานรับรองผ้าครับต้องตอกหมดเลยครับเหมือนทองโต๊ะกังนะครับเหมือนทอง
ว่าถ้าใครใช้ผ้ายี่ห้อนี้มาตรฐาน
มาตรฐานครับคือผ้าที่ยอดเยี่ยมสมัยโบราณอ่ะทุกแม้แต่ทุกแบรนด์นะครับก็ต้องมี ผ่านการันตี
สถาบันรับรองผ้า
ซันฟลายนะครับซันฟลายนะครับนี่ครับเป็นรูปเรือครับซันฟลาย
อีกหน่อย ผมกำลังคิดอยู่อีกหน่อยเราจะตอบสถาแต่ว่า
นี่ครับเห็นไหมรูปคล้ายๆรูปเรือครับนี่ครับซันฟลายนะครับเห็นไหมครับนี่คือรูปบริษัทครับนี่ไอ20
อ่า ครับผม
ออนเนี่ย20หมายเบอร์20นะครับหนาปักเลย20แข็งปักเลยครับ
ครับผมน้ำหนักนะครับน้ำหนัก
น้ำหนักครับ
ของตัวยีนตัวนี้
ของผ้า นี่ครับเขาจะเป็นอย่างนี้ครับนี่โบราณเป็นอย่างนี้ครับนี่ครับ
กระดุม
มันตอกคือเป๊กหลังเหมือนกันหมดทุกอย่างครับ
แพ็คหลังเหมือนกันหมดเลย
แล้วก็ข้างหน้ามีกระดุมหน้านะครับนี่หาดูยากครับหาดูยากเพราะว่า
โอ้หายดูยากเลยเหรอ
หาดูยากครับแพงครับ
เอ้ยทำไมพี่ได้เก็บได้สภาพใหม่นี้
แพง ผมไม่ได้สะสมเลยครับผมต้องหาให้ได้
คืออันนี้ยังไม่ได้ใช้นะครับตัวนี้
ไม่ใช่ครับ
ไม่ได้
ที่ไม่ใช้คือเขาสั่งมาจากอเมริกาเลยครับ เขานำเข้ามาเลยครับสมัยนั้นนะครับที่ผมเก็บมานานนะครับตัวนี้20 ปีนะครับ
ตอนซื้อมาเท่าไหร่
ตัวนั้นผมซื้อมาตัวนี้ตัวละ10,000 กว่าบาทครับสมัยนั้นครับ
ตัวละ10,000 กว่าบาทนะครับตัวนี้ต้องแสนกว่า
ครับ แล้วแต่จะตั้งแหละครับตอนนี้ครับ
สภาพนี้เท่าไหร่
เป็นแสนนะครับ
สภาพนี้เป็นแสนนะครับ
เป็นแสนแต่ต้องไม่ใช่แสนเฉยๆนะครับ
แสนกลางๆต้นๆเกือบล้านด้วย
แล้วแต่เราครับแล้วแต่เราจะใส่นะครับแล้วต่อมา
แรงเลอร์อีกตัวอีกแรงเลอร์
Wrangler ก็ครับเป็นนี่ครับปี1970นะครับ1970นี่ครับเห็นไหมครับเป็นทรงนี่ครับเป็นทรงขาเดฟนะครับทรง606 นะครับ
ไอพี่ขามอสนี่มันเป็นขาไง
อันนี้ปี1960นะครับ
ขาเดฟขามอสขามอสคือขาอะไร
ขามอสขาเดฟก็คือขามันก็จะเป็นแบบอันนี้ทรงอันนี้ก็
เดฟขานี้เดฟ
นี่ขาเดฟขา
ถ้ามอสที่ตรงเหรอ
มอส ผมไม่เข้าใจขามอสเหมือนกันผมรู้ว่าทรง ทรงเมกกี้ทรงขามอสนี่พี่จำไม่ได้
ไม่เพราะคือ
ขาม้าหรือเปล่าขากระดิ่งขาระฆังอีกนะ มัน
มีหลายขานะครับเดี๋ยวมีเดี๋ยวเราจะไปดูนะครับขาเดฟขามอสขาระฆัง
แต่ที่นี่ หมดนะ คือถ้า ขากระดิ่งคือเป็นรุ่น646 684ถ้าเป็นขาม้าคือ517ผมถ้าเป็นรีวายผมจะรู้ไง
ครับมีขาบานไหม
มีหมดเลยที่พูดมาเนี่ย ขาบานน่ะ6684บานอย่างนี้เลยถ้า 646ก็เป็นรูประฆังเลยถ้า517เป็นขาม้าผมมีหมดทุกอย่างและสภาพดีๆนั่นเลย
บานเป็นกระโปรงเลย พี่ไอ้ขาแบบ
เป็นพวกบิ๊กอีเลยนะเป็นบิ๊กอีเลยนะครับ
นี่นะครับเดี๋ยวเราจะไปไล่ไปขาเดฟขามอสขาม้า
นี่ครับเห็นไหมครับอันนี้คือรุ่นนี้ผลิตปี1960 970นะครับ
ตัวนี้ใช้ไหมตัวนี้ไม่ได้ใช้
อันนี้คือตัวนี้คือป้ายนี่คือเป็นบูเบลป้ายใหญ่
ปลาใหญ่
อันนี้คือหลักหมื่นครับหลักหมื่
หลักหมื่น
นสมัยนั้นเมื่อสมัยก่อนที่จำความได้นะครับที่มันตัวละ300กว่าบาทนะครับ200กว่าบาทหรือ300กว่าบาทลองนึกถึงคนที่อายุ70ปีลองถามคน70ปี60-70ปีนะครับเขาจะรู้ราคาดีครับถ้าคนอายุ60-70ปีใส่ Wrangler ใส่นั้นตัว200-300บาทนะครับแต่
Wrangler ตัวละ200-300 บาทนะครับ
มันราคา
ขนาดใช้ทองคำไม่ราคาไม่กี่ตังค์
แพงกว่าทองคำนะครับสมัยนั้นครับ ลองถามคนอายุ60-70ปีนะครับผมมีข้อมูลอยู่ตัวนี้ครับ
โอ้ถ้าใครอายุ70 ปีไอ้นี่กางเกงยีนแพงกว่าทองคำ
ที่นำเข้ามาขายสมัยก่อนครับสมัยก่อนไม่มีของเก่านะครับเป็นของใหม่นะครับ
ครับผม ครับผม เป็นของใหม่
ครับ
อีกตัวหนึ่งอะไรตัวนั้น
นะครับ นะครับอันนี้และอันนี้คือครบสามความนิยมนะครับแล้วต่อมาก็มีนิยมยี่ห้อบิ๊กมาบุริกนะครับมาบุริกด้วยนะครับ
แรง แล้วก็ มาบุรีของใคร
มาบุริกคืออเมริกาครับ
ของอเมริกาเหมือนกัน
อเมริกาครับมาบุริกแล้วก็มาบูริกแล้วบิ๊กสมิธพวกนี้ครับ
ครับ
บิ๊กสมิธของอเมริกานั่นแหละครับคือความนิยมนะครับ
ครับผม ไอ้สัญชาติอื่นมีไหมฝรั่งเศสเยอรมันมีไหมยีน
ไม่เขานิยมจากอเมริกาครับ
เขาไม่นิยมแต่อเมริกา
ไม่ครับไม่เลยที่สมัยก่อนน่ะสมัยโบราณมีแต่ของอเมริกาครับไอ้ตั้งหลังมาพวกของฝรั่งเศสมาทีหลัง
ของฝรั่งเศสมาที่หลัง
พวกหลุยพวกอันนี้ครับพวก
มาที่หลัง
ไอ้พวกไอ้ เวอร์ซาเช่อะไรพวกนี้เวอร์ซาร์พวกนี้ครับมาทีหลังครับ
เวอร์เซ มาที่หลัง
มาทีหลังครับ
พวกนี้ไม่แพงเท่ากับยูอา
คือ เวอร์ซาเช่แพงครับแพงมากครับ แพงมากแต่คืออยู่ในกลุ่มสังคมที่ไฮโซรวยเลยนะครับแต่อันนี้
แล้วพี่เก็บไหม
ที่มันมีครับอันนี้ที่มันดังเนี่ยเพราะไงเพราะว่าอยู่ในกลุ่มกรรมกรนะครับกลุ่มคน
คนรักยากคนรักชนะ
ชั้ นละ คนชั้นล่างแล้วคนชั้นกลาง
ครับผม
แล้วคนชั้นบนก็ใส่กันอยู่แต่ว่าคนชั้นล่างเนี่ยมันเยอะกว่านะครับมีความถึงมีความนิยมมันถึงได้การตลาด
ไปทั่วถึง
มันได้ไปไกลๆครับมันถึงมีความประสบความสำเร็จ
ครับผม
เข้าไปประเทศไหนก็ขายได้ทุกประเทศแล้วทรงผ้ามันดีมันมีความคงทน
ครับผม อ่ะนอกจากยีนจากอเมริกาหลังจากรีวาย เลิกผลิตในอเมริกาแล้วนะครับ
ครับ
ทำไมยีนญี่ปุ่นเริ่มมีชื่อเสียง
ก็เพราะว่าญี่ปุ่นเขาเป็นประเทศที่เขามีระเบียบมีวินัยนะครับเขาเห็นอะไรเขาเป็นผู้นักศึกษานะครับเขาจะเรียนรู้ศึกษาแล้วก็จะเอาไปวิจัยเสร็จเขาก็จะไปเรียนรู้แล้วเขาก็ไปต่อยอดประเทศญี่ปุ่นเนี่ยผมยอมรับจริงๆก็ต่อยอดออกมาทุกแบรนด์นะครับเป็นเพื่อใช้ผ้าเดนิมแล้วก็ไปปลูกฝ้ายเองแล้วกระบวนการผลิตก็เหมือนของบริษัทใหญ่ๆเลยคือพวกเหมือนรีวายเนี่ยครับ
ครับ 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 แต่เขาทำเป็นโอท็อป
เป็นโอท็อปเป็นแบรนด์ของเขาเลย
เป็นแบรนด์ของเขาเลย
นะครับ
ตอนนี้แบรนด์ของญี่ปุ่นที่เริ่มมาตีเมืองไทยหรือตีออกไปทั่วโลกมีอะไรบ้าง
ทั่วโลกที่นิยมคนไทยคนนักสะสมคนนิยมวัยรุ่นที่ชอบใส่นะครับก็มีพวกยี่ห้อเดนิม
เดนิม
อีวาสุ
อีวาสุ
ซามูไร
ครับ
ภูเขา
ภูเขา
อีกหลายยี่ห้อครับอีกเป็นร้อยครับ
ในญี่ปุ่นมียีน120 กว่าแล้ว
เป็นร้อยครับ
เขาแข่งขัน
เป็นร้อย
พัฒนาแบรนด์กันนะครับ
โอ้โหเยอะมากครับ
ญี่ปุ่นที่
ซูเกอร์เคนโอ้โหพวกเนี้ยแบรนด์พวกผ้าออกมาสวยใส่เรามาสวยเราออกมาสวยจริงใส่เหมือนออกว่าเก่ามาเหมือนบิ๊กอีเลยครับ แต่ขอโทษทีครับเป็นตัวเป็นหมื่นครับ
ตัวเป็นหมื่นนะครับเป็นยีนผลิตใหม่แต่ตัวเป็นหมื่น
เป็นหมื่นนะครับเป็นหมื่น เป็นหมื่นครับแล้วผ้าเขาออกมายอดเยี่ยมมากครับ
เป็นงานเย็บมือแน่
ก็เขาการผลิตเขาทำคล้ายๆของบริษัทที่เขา ทำเหมือนเลยครับ
ครับผม
เขาทำแบบย้อมด้วย indigo เหมือนกันครับเขาทำเหมือนกันทุกอย่างเลยเดี๋ยวไฟ
เขาไม่ได้ยอมด้วยเทคโนโลยีสีใหม่ๆเขาเพื่อที่จะ
ไม่ครับ ย้อมด้วย indigo เลยครับ แล้วเขาออกมาแล้วก็ผ้าเขาออกมาสวยแล้วก็สามารถขายราคาได้เป็นแพงนะครับแล้วคนนอกประเทศเขายอมรับหมดเลยครับยอมรับหมด
ยอมรับหมดเลยนะครับ
ยอมรับหมดครับ
ที่เขามาซื้อกางเกงยีนเก่าๆบ้านเรานี้เขาไปทำอะไร
นะครับ
เขาไปโชว์ในร้าน
เขาเอาไปสะสมหนึ่งเขามีความคลั่งไคล้แล้วส่วนหนึ่งเขาก็เอาไปโชว์
ครับ ครับ
สามเขาก็ไปต่อยอด
ครับ
เอาไปต่อยอดนะครับเดี๋ยวผมเดี๋ยวต่อไปคลิปต่อไปเป็นไอ อะไรนะไอเป็นตำรานะครับ
ตำราญี่ปุ่นตำรายีน
ญี่ปุ่นมีหมดเลยครับ
ตำรายีนนะครับ
เดี๋ยวจะเปิดให้ดูนะครับ
พระเครื่องมีตำรายีน
ครับเดี๋ยวคลิป
พระเครื่องมีตำราพระเครื่องยีนมีราคายีน
ครับเดี๋ยวคลิปนี้ก็
ไม่ยาวคลิปนี้ไม่ยาว
ไม่ยาว
มีโครงการที่จะทำเป็นพิพิธภัณฑ์เล่าให้ฟังนิดหนึ่งยังไงครับ
ครับ คือหนึ่งเราเป็นนักสะสม เราเป็นชอบมาแต่เด็กนะครับเราใฝ่ฝันว่าเรามีของเก่าบรรพบุรุษเราให้ของเก่ามา
ครับ ครับ
แล้วเราจะทำไมพิพิธภัณฑ์ให้มันให้คนทั่วโลกได้เข้ามาเที่ยวไม่ใช่ว่ามาดูแต่ของอย่างเดียว
ครับ ครับ
ของที่อยู่ในพิพิธภัณฑ์มันต้องมีหลากหลาย
ครับ
ต้องมีหลากหลายเช่นเราได้ของเก่าโบราณจากบรรพบุรุษมาแล้วก็แล้วเราชอบอะไรเราต้องหาของที่เก่าที่มันสุดของมนุษย์ที่ชอบที่สุดน่ะ
ครับ
คนที่ส่วนมากที่ชอบที่สุดก็เอามาไว้ให้อยู่ในตัวเราให้หมดเราเมื่อเข้ามาพิพิธภัณฑ์นะครับก็มี พระเครื่องพระเครื่องนะครับ
มีส่วนของพระเครื่องด้วยเพราะของเก่า
ส่วนพระเครื่องนะครับอยู่ของเก่าแล้วของเก่าตั้งแต่หม้อไหสโลยุทธยาต้นหินทุดีหม้อมัชฌิมของเก่าโบราณทั้งหมดนะครับของที่มีอายุมากเป็นพันปีนะครับเป็นพันปี
จะอยู่ในพิพิธภัณฑ์ด้วย
พิพิธภัณฑ์นี้ครับเป็นศูนย์เรียนรู้ของเก่าโบราณแล้วก็ส่วนหนึ่งก็เป็น กางเกงยีน กางเกงยีนนะครับคือเกงโอเวอร์ออลนะครับเกงยีนก็เกือบมีหลายยี่ห้อนะครับ
มีหลายเกือบทุกยี่ห้อในโลกนี้มี
นะครับครับแล้วก็เป็นแบรนด์ที่ดังที่สุดและที่คนนิยมสุดแล้วก็ของที่ตัวที่หายากสุดก็อยู่ที่นี่ครับคือเกง
ตัวนี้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 
โออเดนิม XX นี่ครับคือตัวนี้ครับเนี่ยแล้วเป็นผ้าเชิ้ตผ้าอะไรพวกนี้ครับมีแต่คนอยากดูครับนี่ครับ
นี่ นี่ที่กล้าจับอย่างนี้นะครับเพราะว่าสีที่ย้อมนี่เป็นสีที่ดีที่สุดสีธรรมชาติ
ครับ สี indigo ธรรมชาติครับเพราะพวกนี้เขาจะไม่เขาอยู่อย่างนี้ครับทั่วอยู่อย่างนี้แหละครับถ้าเราไม่ไปลงห้ามซักแป๊บนะครับไม่ได้นะครับเพราะแป๊บเป็นพวกแป๊บนี่มันมีโซดาไฟผสมนะครับมันจะกัด
นี่ อ๋อ เรื่องแฟบเนี่ย
ไม่ได้นะครับ
ผงซักฟอกเนี่ยครับที่ใช้เนี่ย
มันมีโซดาไฟครับเอามือไปจับมันยังร้อนเลยครับ
ผงซักฟอกเนี่ยเขามาไม่ได้ใช้กับกางเกงยีนพวกนี้
ไม่ใช่เกงยีนครับเกง
ไม่ได้ใช้กับกางเกงยีนยุคเก่า
ครับไม่ได้ครับไม่ได้ครับ
กางเกงยีนยุคปัจจุบันคุณใช้ไปเถอะ
สมัยก่อนเขาใช้เขาจะมีวิธีการซักคือซักน้ำเปล่าเรื่องของเขา
เขาซักด้วยสบู่
มันสมัยก่อนยังไม่มีพวกนี้ครับ
อ่า
ยังสมัยก่อนเขามีซักน้ำเปล่าแค่นั้นแหละครับ
อ่า
ครับแล้วต่อมานี่เขามีการพัฒนามีน้ำยาซักนะครับซักแล้วมันจะออกมาเงาเข้มเหมือนเดิมครับแต่ขวดเป็นพันครับ
อ่า เฮ้ย
ครับ
น้ำยาซักยีน
น้ำซักยีนนะครับ
สำหรับคนเล่นยีนนะครับคุณจะใช้ผงซักฟอกซักไม่ได้
คนละยีนครับก็จะ ไม่ได้ครับของซักฟอกนี่เอาไว้สำหรับซักผ้ากรรมกรพักไม่มีราคาคือผ้าที่มันเลอะจริงๆนะครับเพราะเป็นโซดาไฟมันก็จะไปมันก็เอาไปมันไปซักแล้วมันจะกัดพวกนั้นออกแล้วก็ถ้าเป็นผ้าเป็นสีก็จะตกลงหมดเลยครับแล้วผ้าจะแข็งกระด้างคอนี่ย่นนี่ยืดคอหมดกางเกงก็ขาดหลุดลุ่ยครับเพราะมันโซดาไฟมันกัดเลยครับ
นี่นะครับ
นะครับ
สามารถยีนยอดนิยมของโลกของไทยและก็อื่นๆนะครับ
นะครับ ให้คร่าวๆให้คร่าวๆไป
เดี๋ยวเมื่อเปิดพิพิธภัณฑ์แล้วเนี่ยจะมีเกือบทุกยี่ห้อในโลกนี้
ครับแต่คือเน้นที่นี้คือ
เน้นดีวาย
คนดีไวแล้วคนที่นิยมที่สุดนะครับคนนิยมนะครับ
คือ FC ที่เป็นชาวญี่ปุ่นนะครับดูไว้นะครับ
แล้วก็
ทางนี้จะเก็บค่าชมแพง
ครับ แล้วก็ FC
<laughs>
สาวกกางเกงยีนทั่วโลกนะครับแล้วก็คนที่มีนะครับไอ้ผมลงมาเนี่ยเพื่อให้ศึกษานะครับ
เป็นเบื้องต้นนะครับยังไม่ได้ลงรายละเอียดนะครับ
เบื้องต้นนะครับ มาลงรายละเอียดคือนี่เราคร่าวๆที่มาถ่ายทำก็ถ่ายแบบพี่เขามาเร็วผมก็ถ่ายไม่ทันครับผมบางทีผมคิดไม่ออกแล้วครับเพราะผมอายุมากแล้วผมก็ทำหลายๆอย่าง
ครับ ครับ
นี่ก็ทิ้งในวงการองค์นี้ไปเนี่ย
ไปเข้าวงการพระเครื่อง
พระเครื่องวงของเก่าโบราณกับที่ดินค้าขายที่ดินพวกอะไรหลายๆอย่างนะครับมันเรื่องยีนก็ทิ้งไปแล้วก็เพราะว่าของพวกนี้ก็คือว่าจะเอาไว้อยู่ในพิพิธภัณฑ์อย่างเดียวครับ
ครับ ครับผมก็
แล้วต่อมาก็ได้พี่เขาได้ออกรายการของพี่เขานะครับ
คอยเตรียมรับชมนะครับจะเปิดพิพิธภัณฑ์
ครับ ครับ
ในภายใน2 ปีหลังโควิดนะครับได้เป็นรูปเป็นร่าง
หลังโควิดนะครับลงเป็นล่างครับถ้ามันไม่เจ๊งไม่เนี่ยนะที่ผม แป๊บเดียวขึ้นผมมีช่างผม
มีพร้อมที่จะทำนะครับ
ครับ
สาวกยีนก็ติดตามด้วยนะครับคือระหว่างนี้นะครับถ้าผมไม่ได้ดูช่องผมนะครับ
ครับ
เข้ามาดูช่องพี่ ni supaporn นะครับเป็นช่องที่เสนอเรื่องยีนเรื่องพระเครื่อง
ครับ
ของพี่กิติศักดิ์นะครับ
ครับ
พี่กิติศักดิ์รับซื้อเกงยีนอายุเท่าไหร่ตั้งแต่พศอะไรขึ้นไป
ก็ตอนนี้แต่ก่อนรับซื้ออยู่ครับตั้งแต่ปี 1935 ขึ้นไปนะครับ35 ขึ้นไปครับ
1935 1934 1932ขึ้นไปไล่ลงไป
ครับ เมื่อแต่ก่อนนะครับเดี๋ยวนี้ก็ที่ว่าหยุดดอกไปคือเศรษฐกิจไม่ดีแล้วก็หยุดไปก่อน
ครับ ครับ
แล้วก็คนที่เป็นลูกค้าของเราก็เขาตอนนี้เขาก็แก่ อายุแก่ไปแล้วแล้วก็อะไรนะไม่อยู่แล้ว
แล้วเสื้อผ้าเขาไปไหน
เขาลูกเป็นมรดกของลูกเขาครับ
ครับ ลูกหลานนะครับที่ต้นตระกูลสะสมกางเกงยีนไว้นะครับคุณไปใส่ใจสักนิดหนึ่งนะครับ
ครับ ครับ
ว่าไอ้เสื้อผ้า
โอ้นี่ให้ข้อมูลก็ดีมาก
ไอ้เสื้อผ้าที่พ่อแม่เก็บไว้นะครับอย่าคิดว่าของไม่มีค่า อันนี้นะครับอเมริกาบริจาคมาที่ ให้เขมร
ประเทศที่สามประเทศที่สามใช่ไหมครับ
ประเทศที่สามเขมรในตลาดลงเกลือเลย
เออครับ
แต่หารู้ไหมว่าไอ้สิ่งที่เขาบริจาคมาเขาต้องซื้อกลับไปในราคาแพง
แล้ว แพงนะครับเพราะว่าตอนที่ทิ้งกันเขาก็ไม่รู้คนบ้านเขาบ้านเขาไม่รู้พวกชาวนาชาวสวนเขาก็ทิ้งเขาคือบ้านเขาเนี่ยห้ามทิ้งขยะนะครับคือคุณก็เก็บของทุกอย่างต้องเก็บเป็นที่นะครับแล้วเขาอีกส่วนหนึ่งเขาเก็บไปแล้วเขาก็เอาแยกออกไปให้กับ มี ของเขากลุ่มของเขาเขาก็แยกไปให้ประเทศที่สามนะครับ
ครับ
แม้แต่ทุกอย่างนะครับ
ของแพงๆอยู่ที่ประเทศที่สามเพ่งเลย
เกลี้ยงเลยครับต
<laughs> วันนี้
อนนี้ต้องกลับมาหาของซื้อหมดแม้พวกซากรถฮาร์เลย์รถโบราณเสื้อเก่าของหมวกเก่าหมวกเก่าเสื้อทหารโบราณยุคสงครามนะครับตอนนี้ราคาประเมินไม่ได้ครับเดี๋ยวไปซื้อขายกันตัวเป็นกี่ล้านนะครับตัวนี้เป็นเงินไทยครับ
ตอนนี้เขากลับซื้อคืนแพงกว่าเดิมอีก ครับผมไอ้ที่ของบริจาคนะครับ
นะครับ
ก่อนที่จะทิ้งของอะไรไปนะครับ คิดให้ดีนะครับ
คิดให้ดีครับคิดให้ดีครับ
ว่ามันมีค่าขนาดไหนนะครับ
ครับ เมื่อฟองสบู่แตกปี 40 นะครับกลุ่มพวกผมเนี่ยเอาที่ผมเริ่มเป็นพ่อค้าผมก็ของไปขายครับผมก็เห็นกลุ่มหนึ่งนะครับเป็นพวกที่ เขาหมดบ้านเขาจะถูกยึดรถจะถูกยึดแต่พ่อแม่เขาทิ้งมรดกไว้ให้เขามากองขายวางขายครับเขาแบบ
ในราคาถูก
เขาไม่รู้เรื่องราคาเลยครับคือพ่อแม่เขาไม่ยอมบอกเขาไว้ครับแล้วเขาก็ไม่รู้พอได้มรดกมาเขามากองขายแม้แต่พระเครื่องเป็นของเก่าของโบราณขายถูกๆเต็มไปหมดนะครับในยุคนั้นผมยังได้มาเยอะนะครับก็ซื้อนะครับซื้อเพราะผมรู้นะครับส่วนที่ผมมีตังค์ก็ซื้อนะครับคนว่าคนยุคนั้นได้ปี 40 ทำให้คนที่ของแลกเปลี่ยนจากคนจากได้คนไม่มีจากได้แก่ของคนมีมาครอบครองเยอะนะครับยุคนั้นครับ
คือก่อนที่จะทิ้งอะไรนะครับ คุณศึกษาก่อน
ครับ
ที่สำคัญคือคุณต้องศึกษาสมบัติที่มีอยู่ว่ามันมีค่าอะไร
แล้วอย่าลืมบอกลูกบอกหลานนะครับ
พ่อแม่ผู้อาปู่ย่าตายายที่แกอย่าลืมบอกอ่ะเขียนราคาติดไว้
บอกลูกบอกหลานได้เลยครับ เขียนติดเลยอย่าขี้เหนียวพวกคุณเอาไปด้วยไม่ได้แม้แต่ที่ดินแม้แต่อะไรทุกอย่างเนี่ยแม้แต่ทรัพย์สินทุกอย่างมีอะไรคุณเขียนเนี่ยอย่างลูกผมเนี่ยทุกคนเนี่ยผมเขียนไม่หมดเลยเนี่ยอะไรทุกอย่างผมมีราคาเต็มหมดเลย
อ่ะ อย่า เขียนราคาติดไว้เลย
เพราะผมเคยเห็นมาแล้วปี 40 นะครับโอ้ยของมีค่าแม้ ของนี่เป็นล้านมาขายกัน 5,000 4,000 นะครับคือเขาไม่รู้นะครับเพราะว่าตอนมันกัดปากกินถีบไงเขาเห็นแก่เงินเขาก็ถูกต่อยังขายเลยอ่ะ
เอาอะไร ฮะ
ต่อเขายังขายเลย
เหรอ
หมูแบบ
คือ
กางเกงยีนรีวายบางตัวผมได้ราคา500นะผมมาขายได้ตัว 20,000 นะครับ
เขาไม่รู้ราคา
เขาไม่รู้ราคาครับเพราะแม่เขาตายไปแล้วไงครับ
คือนี่นะครับต้องเรียนรู้นะครับ
ครับ นี่คือ
คือทุกๆเรื่องที่เป็นสมบัติของคุณ
แม้แต่พระเครื่องอีกนะครับ
ครับ
พระเครื่องนี่ต้องระวังนะครับโอ้บางคนเนี่ยไปพ่อแม่ทิ้งมรดกไว้ลูกนะครับ
เหมาถูก
คนหัวใสไปขอเหมาตามบ้านเนี่ย 1,500 1,000 6,000 รู้ไหมบางทีเจอออกไปเขาไปขายองค์นึงได้ไปกี่เท่ามันครับเนี่ยถึงบอกว่าให้ถ้าเรามีชีวิตอยู่เนี่ยเราพยายาม
โอ้ไม่ล่ะ นี่นะ
บอกลูกบอกหลานไม่ต้องไปอะไรคือ เราเอาไปด้วยไม่ได้เราก็บอกคนต่อกันไปนะครับ
เขียนป้ายไว้ว่าเราซื้อมาเท่าไหร่
ครับ
เพราะมีคนโดนไม่น้อยนะครับ
โอ้เยอะครับปี 40 นะครับ
คลิปของผมกับพี่กิติศักดิ์นะครับอาจจะกระท่อนกระแท่นนะครับเราไม่มีบท
ครับ เราไม่มีบทแล้วเราเป็นชาวบ้าน
คุยไปอย่างนั้นเลย ครับผม
อยากให้ความรู้กับคนที่ได้รับชม
ครับผม
นะครับต้องการให้ความรู้นะครับ
ครับผมแค่นี้ครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ